คันนี้เป็น FD นางฟ้าปี 2009 เกียร์ออโต้นะครับผมสีเทาเทานี้เป็นเทา Honda นะครับเทาสวยมากเลย ทุกอย่างผม recheck ให้หมดแล้ว อุปกรณ์ครบ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ อาจารย์เล็กแห่งอาณาจักรนครรถ JAP Auto Car ครับผม วันนี้ครับผมจะพามาชม นอกสถานที่หน่อย คันนี้นะครับ เป็นเจ้า Civic FD นางฟ้าอีกแล้วครับ อย่างที่บอกครับ เรามี FD นางฟ้าเนี่ยหลายคันมากนะครับ คันนี้เป็น FD นางฟ้าปี 2009 เกียร์ออโต้นะครับผม 1.8 นะครับผม เครื่อง 1.8 นะครับ โอเคครับ เราไปรับชมกันเลยครับ ครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับรถปี 2009 สีเทานะครับ สีเทาเทานี้เป็นเทา Honda นะครับ เทาสวยมากเลย ก็ทำสีใหม่ทั้งคันครับ ไฟหน้าเบิกใหม่ ไฟคู่หน้าเบิกใหม่นี่ ไฟคู่หน้าเบิกใหม่ คิ้ว ซ้ายขวาเบิกใหม่ คิ้วขอบกระจกเบิกใหม่ ล้อเป็นล้อสวยๆให้จาก ทางร้านให้อีกหนึ่งชุดครับผม นี่ดูได้เลย ฟิล์มสวยกริป ไม่มีขาดฟิล์มกำลังดีครับผม สวยดูแลรักษาง่ายครับ สีเทาดูแลรักษาง่ายมากครับ จะดูแลรักษาง่ายกว่าสีขาวกว่าสีดำนะครับผม กล้องตามมาเลยครับ ตัวนี้นะครับ ปี 2009 นะครับ เป็นเขาเรียกว่าไฟท้ายแปดเหลี่ยมแล้วนี่ แล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้ สวยงามมากครับ ให้มันลงตัวกับตัวรถหน่อย ตัวนี้เป็น ท่อคู่นะ ท่อคู่เลยนะ เพราะว่าผม อันนี้ผมซื้อจากลูกค้าเก่ามาเป็นอย่างนี้นะครับผมต้องบอกก่อน นี่ 1.8 iVTEC ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ 1.8 นะครับ iVTEC เพชรแดงเบิกให้ใหม่ครับ ทะเบียน ตอนนี้เราย้ายเข้ากรุงเทพอยู่นะครับ เดี๋ยว อีกสักวันพรุ่งนี้ก็ได้ทะเบียนกรุงเทพแล้วครับผมสบายใจได้ สีสวยมากเลยนะ สีนี้ผมว่าสวยมากเลย มีฝุ่นนิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้เราขับรถไป recheck มา ตัวขอบยาง4ประตู4บานเราเบิกใหม่นะครับ ฟิล์มสวยทุกบานเลย ให้ดู เนียนมาก โคมไฟสวยไม่มีแตก โดยรวมรอบคันนะครับสภาพ 100% แล้วผมเคลียร์ให้หมดแล้ว มั่นใจได้สวยแน่นอนรถปี 2009 สวยขนาดนี้หายากมากนะครับผม แต่มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ เจเอพีออโต้คาร์ นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูที่โครงสร้างภายในต่อนะครับผมก็มาดูกันเรื่องนี่เม็ดอาร์ครับประกันโครงสร้าง 100% เหมือนเดิมนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยมากคมมาก ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรเม็ดอาร์คสวยคมทุกอันไม่มีหายถ้ามีหายก็แสดงว่าชนมา ประมาณนี้ ตรวจให้แล้วนะครับตรวจคุณภาพจากทางเราให้แล้วนะครับรับประกันโครงสร้างจากทางเราอยู่แล้ว 100% อยู่แล้ว แต่ผมให้ดูข้างหลังอีกนิดนึง นี่แกะยากเหมือนกัน สวยไหมครับ คมมาก สวยคมมากสวยปิ๊บ ครับผมมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเค โครงสร้างด้านหลังโอเคเดี๋ยวดูให้ก่อนครับโอ้โห นี่ เดิมๆครับ 100% ครบ สวย คลิป ไปต่อกันที่ห้องเครื่องก่อนดีกว่าครับเราค่อยไปที่ภายใน ครับมาต่อกันที่ภายในห้องเครื่องนะครับผม โอเค ฝากระโปรงเดิมครับ ทุกอย่างเดิมรับประกันเรื่องของโครงสร้าง 100% นะครับผมเรื่องของภายในห้องเครื่องก็โอ้โหค่อนข้างกริบครับผม พวกพลาสติกไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีกรอบอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็ของเดิมหมดนะรถเราเน้นเดิมนะไม่ได้ซิ่งนะครับเราจะอาจจะเป็นแต่งทางด้านเรื่องของความสวยงามมากกว่าเรื่องเครื่องเราจะไม่ไปยุ่งเลยเราจะไม่แตะเลยให้มันเดิมๆของมันอย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่า มีอันไหนที่เราต้องแก้ไขเนี่ยเราก็จัดการแก้ไขแล้วก็เช็คให้ลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะซื้อก่อนที่ลูกค้าจะรับรถอยู่แล้วครับผมเพราะพวกนี้เดิมหมด แต่ถ้ามีอันไหนเสียอะไรอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนให้หมดเลยครับผมสบายใจได้ครับผม 100% ครับผม โอเคครับมาต่อกันที่ภายในกันต่อดีกว่าครับ ครับผมแล้วก็มาต่อกันที่ภายในนะครับผม นี่ให้เริ่มดูจากอันนี้กันเลยกุญแจใหม่กริป เพราะว่า ผมทำใหม่นั่นเองเจ้าของเก่าทำหายไปนะครับส่วนนี่เบาะถ้ากล้องแพนมาที่เบาะสวยมากเบาะดำด้ายแดงนะครับหุ้มใหม่จากทางผมหุ้มใหม่ทั้งคันนะครับผมพวงมาลัยหุ้มใหม่ เบาะหุ้มใหม่ หัวเกียร์เปลี่ยนใหม่ใหม่เกือบหมดแล้วครับ แต่ว่าตัวพลาสติกนะครับผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนใหม่แต่ว่าผมดูแล้ว ดูให้แล้วครับไม่มีแตก ไม่มีหักแล้วก็ปุ่มก็สวยชัดเจนครับ สัญลักษณ์บอกอะไรครบเรียบร้อย พวงมาลัยนะครับเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยน การเล่น เพลงอะไรเงี้ยเครื่องเล่นเพลงอะไรเงี้ย จากตรงนี้ได้เปลี่ยนโหมดได้เพิ่มเสียงเปลี่ยน คลื่นได้นะครับตรงนี้ครบจบนะครับผมสบายครับผมแล้วก็ ช่องเก็บของเหมือนเดิมครับ FD นางฟ้าครับช่องเก็บของเยอะครับที่ชาร์จ USB ก็ตรงนี้ก็ ไม่ใหม่ๆครับ ครบนะครับพวกนี้ผมเก็บครบหมดนะครับ พงรถเนี่ยผมล้างบิวใหม่หมดเลยแล้วก็ตรงนี้ผมดูทุกอย่างให้ครบหมดแล้ว ก็สบายใจได้ครับผม ตัวนี้เป็นแอร์ธรรมดานะครับไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับผมแต่ว่าก็ ใช้งานง่ายครับแล้วก็ดูหรูจอแยกสบาย ครับผมแล้วก็ไปต่อกันที่ด้านหลังกันต่อดีกว่าครับผม ไปครับ ครับผมมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับก็โอเค ตามสไตล์ Civic FD นางฟ้าครับผมนั่งสบายสะดวกสบายดูสิครับตัวผมใหญ่นะ เบาะนี่นั่งนิ่มมากนะครับรถปี 2009 นะครับเบาะนั่งอย่างนิ่มนะครับ เรื่องของเบาะทรงเบาะโทรมไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าผมหุ้มใหม่ให้ทั้งคันนะครับผม ดูแน่นๆไปเลย นี่ที่วางแก้วน้ำสบายเลยครับผม มี เรื่องของอันนี้ลูกค้าเก่าเขาใส่มานะครับเป็นพรมแดงโอ้โหสวยพรมแดงตัดกับเบาะดำด้ายแดงสวยมากครับผมคันนี้ดู สบายนะครับผมทุกอย่างผมรีเช็คให้หมดแล้วอุปกรณ์ครบ ไม่มีเรื่องของ อุปกรณ์ที่เสียหายหรือว่าของบางอย่างอะไรอย่างที่ เราเบิกได้เราเบิกให้ใหม่หมดอยู่แล้วครับผมภายในห้องโดยสารก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันอีกทีนะครับว่าคันนี้ราคาจะว้าวสักแค่ไหนนะครับโอเคครับไปเลยครับผม ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคลิปเจ้ารถ HONDA Civic FD นางฟ้านะครับปี 2009 นะครับย้ำนะครับรถสวยขนาดนี้ปี 2009 10 กว่าปีนะครับยังสวยได้ขนาดนี้นะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ เจเอพีออโต้คาร์ นะครับ นี้ผมขอบอกราคาท้ายคลิปแล้วกันนะครับคันนี้นะครับ เราขายตั้งราคาขายอยู่ที่ 329,000 บาทนะครับ ผ่อนนะครับ 6,000 บาท 6 ปีนะครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มมีบริการส่งรถถึงที่มี บริการไฟแนนซ์เซ็นทุก จังหวัดในประเทศไทยเลยนะครับผม แล้วก็คันนี้กุญแจครบ2ดอกนะครับผมกุญแจใหม่เบิกใหม่ ราคาใหม่รถทำใหม่ เช็คใหม่ไม่ทิ้งกับป้ายแดงตอนที่เขาออกปี 2009 เลยนะครับผมทำให้ใหม่หมดแล้วราคาผ่อนสบายมากสำหรับยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับผมถ้าสนใจก็รีบติดต่อมาทางเรานะครับทางเรามีรถให้เลือกอีกหลายคันนะครับถ้า มีทั้งสีเทาสีมีทุกสีครับมีทุกสีเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับ เรื่อง FD นางฟ้าเนี่ยค่อนข้างมั่นใจเราไว้ใจเราได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมอาจารย์เล็กแห่งอาณาจักร เจเอพีออโต้คาร์ นะครับ ขอ อนุญาต ไปก่อนนะครับผมแต่ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้นะครับผมให้เพจของเราด้วยนะครับเพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการหารถสวยๆมือสองราคาไม่แพงมา ให้ลูกค้าของเราต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ